มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน วันนี้เงินเข้าแล้วนะคะ เช็คด่วน เกษตรกรเงินเข้าแล้วค่ะ นายกษาปณ์เงินรอง รองผู้จัดการเพื่อธนาคารการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส เปิดเผยว่าในวันพุธที่ 8 กรกฎาคมนี้ จะโอนเงินเยียวยาเกษตรกรเพิ่มเติมให้แก่กลุ่มเกษตรกรที่แจ้งหมายเลขบัญชีมาให้ใหม่นะคะ รวมถึงที่ผ่านมาการตรวจสอบทางสถานะและก็การพิจารณาของคณะกรรมการการพิจารณาการอุทธรณ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แล้ว ทั้งนี้ยังมีจำนวนรายชื่อธกส.ไม่สามารถโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรได้อีก 121,394 คนนะคะ เนื่องจากเกษตรกรเองไม่ได้แจ้งเลขบัญชี รับโอนเงิน หรือว่าชื่อบัญชีธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ที่ได้รับสิทธินะคะ บัญชีถูกอายัดแล้วก็บัญชีไม่เคลื่อนไหว หากสงสัยว่าตนเองอยู่ในกลุ่มดังกล่าว ให้ติดต่อที่ธนาคารธกส.หรือว่าตรวจสอบผ่านทางเว็บไซต์เยียวยาเกษตรกรได้เลยค่ะ ส่วนการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรครั้งที่ 3 ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะธกส.จะจ่ายตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 22 กรกฎาคมต่อเนื่องนะคะ โดยไม่เว้นวันหยุดนะคะ เพื่อให้เกษตรกรนั้นได้รับเงินโดยเร็วค่ะ ส่วนการขอคืนสิทธิ์หรือว่าสละสิทธิ์นะคะ มีทั้งหมด 307 คน โดยเป็นเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนกับผู้ปลูกพืช 227 คน ขึ้นทะเบียนเกษตรกรประมง 3 คนค่ะ ผู้เลี้ยงสัตว์ 66 คน และเลขทะเบียนผู้ปลูกยางอีก 11 คน หากเป็นผู้ใช้บัญชีธกส.ทางธกส.จะหักจากบัญชีธนาคาร แต่หากเป็นบัญชีธนาคารอื่นนะคะ ขอให้นำเงินที่ได้รับไปคืนที่เคาน์เตอร์ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ